สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับน้องๆนักเรียนนักศึกษาทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง Chop Craft นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาทำวงจร stepdown นะครับ อย่างที่เห็นนะครับตัวอย่างวงจร stepdown เนี่ยก็สามารถใช้ในงานทั่วไปนะครับ ในงานอุตสาหกรรม ในงานวงจรเป็นพื้นฐานของวงจรจ่ายไฟ ที่เราจะใช้ในการออกแบบ controller นะครับในออกแบบวงจรต่างๆนะครับก็เป็นวงจรเริ่มต้นที่คนใช้กันเยอะก็คือ LM2596 นะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดนะครับ ต้องการสร้างวงจรหรือสร้างแนวคิด หรือมีแนวคิดในการสร้าง product นะครับแต่ขาดความรู้หรือประสบการณ์ต่างๆนะครับก็สามารถเข้ามาปรึกษาพี่สืบได้เลยนะครับพี่สืบก็จะแนะนำความรู้แล้วก็ในการสร้างโน้ตฮาวสร้างวงจรนะครับให้นะครับสำหรับวันนี้โดยนะครับก็ทักมาพูดคุยกันได้เลยนะครับมาพูดคุยกันได้เลยทางแฟนเพจ Facebook และ add ไลน์มาคุยกันได้เลยครับเราไปเริ่มในการสร้างวงจร stepdown ด้วย IC เบอร์ LM2596 กันเลยดีกว่าครับ ตัว LM2596 เนี่ยนะครับก็มีใช้ทั่วไปเนาะเดี๋ยวอันนี้คือโมดูล stepdown ที่มีจำหน่ายอยู่ทั่วไปนะครับ มีหลายรุ่น รุ่นนี้ก็เป็น fix นะครับรุ่นนี้ก็ adjust ได้เห็นไหมครับ ก็จะมีหลากหลายรุ่นนะครับ หรือรุ่นนี้ก็จะมีจอแสดงผลนะครับ แต่ถ้าเราต้องการออกแบบวงจรเองนะครับตัวนี้ตัว Data Sheet เนี่ยเดี๋ยวเราไปเปิดเดี๋ยวผมเปิด Data Sheet ให้ดูนะครับอันนี้คือ Data Sheet นะครับ ตัว LM2596 นะครับ ก็มีหลายแพ็กเกจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจ TO 220นะครับ แต่ตัวนี้มันจะเป็นเคสแบบนี้แบบ 314B อีกตัวหนึ่งก็ 314D นะครับที่เราใช้กันประจำหรือที่เราเห็นจำหน่ายในโมดูลนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เคสแบบ 936A นะครับ ตัว packaging เนาะแล้วก็จะมีวงจรตัวอย่างให้ดูนะครับ นี่คือวงจรตัวอย่างเนาะวิธีการต่อใช้งานเบื้องต้นนะครับ ส่วนใครจะไปประยุกต์ใช้ยังไงก็สามารถประยุกต์ใช้ได้นะครับ maximum supply volt นะครับ ก็คือ V in เนี่ย maximum รับได้สูงสุดถึง 45 โวลต์นะครับ ส่วนวงจรที่พี่สืบให้ดูเป็นตัวอย่างนี้ก็คืออันนี้พี่สืบได้ออกแบบไว้นะครับ ก็จะมีตัว IC LM2596 นะครับ แล้วก็ตัวมีตัว L1 นะครับ 330 ไมโครเฮนรี่นะครับ แล้วก็จะมีตัว capacitor นะครับ ทั้งขาเข้าขาออกเนาะก็จะมีทั้งคู่เลยนะครับ ส่วนตัว แบ่งแรงดันนะครับ ก็จะมี 330 โอห์มนะครับ กับ 1 กิโลโอห์มนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราลองไปออกแบบวงจรกันเลยดีกว่าครับปั๊บนี่ตัววงจรของเราเนาะขั้นแรกนะครับก็ให้สร้างมาที่ลายนะครับ ก็กด Dimension ตรงนี้นะครับ มานี่ลากเลยครับผมกะว่าจะเอาประมาณสัก 5 เซนนะครับ คูณ 3 เซน น่าจะได้อยู่นะครับ 3 เซน ใหญ่อยู่นะเนี่ย 3 เซน เราก็ตรงนี้ V in เนาะ เราก็วางอย่างนี้ก่อน วางตำแหน่ง ด้านนี้นะครับ ส่วน V out ก็วางตรงกึ่งกลางเลยครับ เราค่อยๆปรับนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนในการปรับจูนตำแหน่งต่างๆนะครับ นี่ เพื่อความเหมาะสมนะครับ ดูความเหมาะสมก่อน นี่เนาะ ก็จะประมาณนี้ ปรับขนาดของตัวหนังสือก่อนนะครับ เราก็ กดที่ไซส์นะครับ ก็ 0.8 เนาะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอเค เนาะ เราก็มา หาตำแหน่งวางนะครับ เดี๋ยว ตรงนี้สำคัญนะครับ เพราะว่าถ้าเราวางตำแหน่งไม่ดีเนี่ย เราก็จะทำให้เรา ตอนลงอุปกรณ์นี้จะลำบากนะครับ ว่าตำแหน่ง ตัวไหนต้องลงอุปกรณ์ชนิดใด วางตำแหน่งเสร็จแล้วนะครับ เราก็ลากเลย นะครับ เส้นเนี่ยเราก็มา เร้านะครับ Array นะครับ แล้วก็มาเลือกขนาดเส้นนะครับ อันนี้ผมจะใช้สัก 0.4 0.5 นะครับ แต่ไฟเข้าเนี่ยผมกะว่าจะใช้ 0.8 ครับ นี่ แล้วก็เส้นเอียงนะครับ ปุ๊บ นี่ ไฟเข้าเรา ปั๊บ เข้าวงจรเรียบร้อยนะครับ ออกมาเราก็จะเข้า L นะครับ นี่เราลากไปที่ L 5 โวลต์ออกมาแล้วนะครับ 5 โวลต์ก็มานี่ แล้วก็ไปทางนี้เลยนะครับ อันนี้คือไฟเข้าเนาะ นะครับ แล้วเรามาตรงนี้ครับ ผม เลือกขนาดเส้นให้เล็กลงนะครับ เพราะอันนี้จะเป็นเรื่อง control แล้ว สัก 0.4 นะครับ ตัวนี้ก็ ตอนนี้มาตัว ไดโอดก่อนเนาะ ไดโอด ปั๊บ ต่อกาวนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ ผ่านตัว R เพื่อให้หลอด LED แสดงผลนะครับ ตัวนี้ เรียบร้อยนะครับ ต่อมา feedback นะครับ feedback ก็นี่ขา feedback นะครับ ตัววงจรแบ่งแรงดันเนาะ ตรงนี้เราก็ต้องมาดูนะครับ ตรงนี้มันเอียงนะ อ่ะเดี๋ยวเราปรับตรงนี้กันโอเค ปรับเส้นตรงก่อนนี่นิดหน่อยไม่เป็นไร 5 โวลต์เนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็ต้องวัดมาจากตรงนี้ก็ได้นะครับนี่ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมปรับนิดหน่อย มันอยู่ต่ำไป โอเค เสร็จแล้วนะครับ ต่อมาเราก็วาด ground pad นะ ground pad เราก็มาที่ polygon นี่นะครับ polygon คลิกไปนะครับ แล้วก็ผมเรียก isolation นะครับ ไว้ที่ 0.4 นะครับ ประจำอยู่แล้ว lag 4 นะครับ ประมาณนี้ เนาะโอเค ขนาดเนี้ยก็ 0.4 ก็ได้ครับ โอเค ลากเลยครับ ด้าน top แล้วก็พิมพ์ GND เนาะ ground pad นะครับ แล้วก็กดตรงนี้ครับ resonate ครับปุ๊บนะ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้มันหายไปเนาะ เราก็เติมเข้าไป กด resonate อีกที นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ เสร็จแล้วนะครับเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูภาพ render กันนะครับแล้วก็เราก็มาเปิดในโปรแกรมฟังก์ชันนะครับ เพื่อที่เอาไฟล์นะครับ เอาไฟล์บอร์ดเนี่ยมาเปิดในโปรแกรมฟังก์ชันนะครับ พอเปิดเสร็จแล้วให้กดปุ่มนี้นะครับ แล้วก็ติ๊กไปให้หมดเลย เสร็จแล้วเนาะในตัวอย่างที่ render ขึ้นมาแล้วนะปุ๊บเดี๋ยวผมจะ render ภาพกราฟิกนะครับ อีกทีหนึ่งตรงนี้นะครับ มาตรงนี้ render ตอนนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าวงจรของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ การทำ stepdown นะครับ จากสมัยเมื่อก่อนพี่สืบเริ่มทำเนี่ย ก็คือจะเป็นพวก 7805 นะครับ 7812 นะครับไอ้พวกนี้มันก็จะร้อนนะครับ ส่วนจะร้อนแตกต่างกันยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยไปคุยรายละเอียดนะครับ ส่วนตัวนี้ตัว LM2596 จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ เวลาต่อใช้งานก็จะมีตัวอุปกรณ์ต่างๆพ่วงเข้าไปด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะร้อนน้อยกว่านะครับ แต่ก็ยังร้อนอยู่นะครับ แต่ก็ร้อนน้อยกว่านะครับ ก็เลือกใช้งานดูนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ พี่ๆท่านใดมีคำถามนะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามและมาพูดคุยทางแฟนเพจ Facebook นะครับ หรือแอดไลน์มาคุยกันก็ได้นะครับ หรือคุยผ่านช่องแชทในตัวช่อง YouTube ได้เลยนะครับทักเข้ามาพูดคุยและเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันได้เลยครับสำหรับวันนี้พี่สืบขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย